นิทานชาดก เรื่องที่หนึ่ง กุมารสูตร ใจเขาใจเรา เจริญพร ลูกเณรทั้งหลาย วันนี้หลวงพี่มีชาดกเรื่อง ใจเขาใจเรามาเล่าให้ฟัง ตั้งใจนะครับ เรื่องใจเขาใจเราปรากฏอยู่ในพระไตรปิฎก มีชื่อว่ากุมารสูตร ว่าด้วยการเบียดเบียนรังแกสัตว์ หรือการทำลายชีวิตของสัตว์ เป็นบาปทั้งสิ้นนะ
चारों धाम का फल पाएगा तू जिसके दीदार से, चारों धाम का
สมัยหนึ่ง ขณะที่พระพุทธองค์ประทับอยู่ที่พระเชตวันมหาวิหาร ซึ่งเป็นวัดที่ท่านอนาถบิณฑิกะเศรษฐีสร้างถวาย
चारों धाम का फल पाएगा तू जिसके दीदार से, चारों धाम का फल पाएगा तू जिसके दीदार से, ऐसा तीर्थ मिलेगा केवल मैया
เวลาเช้า พระพุทธองค์ได้เสด็จเข้าไปบิณฑบาตยังเมืองสาวัตถี ได้เห็นเด็กๆไล่จับปลาอยู่ จึงเสด็จเข้าไปหาเด็กๆเหล่านั้น แล้วตรัสถามว่า หนูทั้งหลาย พวกเธอกลัวความทุกข์ ความทุกข์ไม่เป็นที่รัก ไม่เป็นที่ปรารถนาของเธอ มิใช่หรือ เด็กเหล่านั้นนั่งลงพนมมือไหว้แล้วตอบว่า อย่างนั้นพระเจ้าค่ะ พระพุทธองค์จึงตรัสสอนว่า ถ้าพวกเธอพากันกลัวความทุกข์ และความทุกข์ไม่เป็นที่รักของพวกเธอ พวกเธอก็จงอย่าทำบาปกรรมอยู่เลย กรรมที่ทำนี้ก็จะตามสนองพวกเธอ ถึงพวกเธอจะเหาะหนีไปไหน ก็ไม่มีทางหลีกพ้นจากความทุกข์ได้เลย เห็นไหมครับ พระพุทธองค์ทรงใช้วิธีสอนง่ายๆ และได้ผลดี คือทรงสอนให้เอาใจเขามาใส่ใจเรา เมื่อเราเองไม่ชอบให้ใครเบียดเบียนรังแก คนอื่นหรือสัตว์อื่นก็ไม่ชอบเหมือนกัน ถ้าทุกคนคิดได้เช่นนี้แล้ว ก็จะมีแต่ความเมตตากรุณาต่อคนและสัตว์เหมือนๆกันนะครับลูกเณร
झोली फैला के जाएगा, भर भर के मुरादे लाएगा।